นะครับ เพจร้านบอยเซอร์วิสนะครับ นี่นะครับ CF 300นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีโมคลัตช์สลิปเปอร์คลัตช์ของ CF 300ใส่แบบ5แผ่นเต็มนะครับ มาดูง่ายๆนะครับ คือเอาถอดมา แต่แผ่นสุดท้ายที่เป็นแผ่นเล็กนี่เราต้องใส่เป็นแผ่นเต็มเลยนะครับ สมมุติ นี่แบบ ง่ายๆแบบของเดิมนะครับ ที่ใส่แผ่นเล็กนะครับ ออกก่อน ให้เราล้างตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ ให้ใส่แผ่นเต็มได้เอาแผ่นเต็มล่อเข้าไป นี่มันเข้าไม่ได้นะครับ ล้างให้หมดเลย พอล้างให้หมดเสร็จใส่ในช่องเดียวกันนะครับ เราลองใส่สลิปเปอร์คลัตช์ดูเวลาทำงานยังไง มันไม่ได้มาขบในร่องนะครับ ดูการทำงานนะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็ส่งมาได้นะครับชามคลัตช์ ส่งแต่ชามนอกตัวนี้นะครับ นี้ เทคนิคเอามาบอกแบ่งปันกันนะครับซื้อไม่ซื้อที่ผมก็ตามใจครับไปหาซื้อ ที่อื่นก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับสายแข่ง